สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับพอลิเมอร์และโมโนเมอร์นะคะ พอลิเมอร์เป็นสารอินทรีย์ที่มีขนาดใหญ่ เกิดจากโมโนเมอร์ที่เป็นสารอินทรีย์ที่มีขนาดเล็กค่ะ แล้วนำมาเรียงต่อกันด้วยพันธะโควาเลนต์บอนด์ค่ะ และวันนี้เราจะยกตัวอย่างพอลิเมอร์มาหนึ่งพอลิเมอร์นะคะ นั่นก็คือ PS ค่ะ ซึ่ง PS เนี่ยค่ะ ย่อมาจาก โพลีสไตรีนค่ะ ซึ่งมีโครงสร้างดังรูปนี้ค่ะ และโพลีสไตรีนมีโมโนเมอร์ย่อยเป็นสารสไตรีนค่ะ มีสูตรโมเลกุลคือ ซี แปด เอช แปด ค่ะ และมีคาร์บอนสองอะตอมที่เชื่อมต่อกันด้วยพันธะคู่ค่ะ อันนี้เป็นคาร์บอนสองอะตอมที่เชื่อมต่อกันด้วยพันธะคู่ค่ะ โดยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาแบบเติมค่ะ เป็นปฏิกิริยาการเติม โครงสร้างของ PS จะเป็นแบบโซ่ตรงค่ะ แบบในรูปข้างล่างนี้ค่ะ และ PS ยังเป็นพลาสติกประเภทเทอร์โมพลาสติกค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติทางความร้อนค่ะ เมื่อได้รับความร้อนแล้ว จะหลอมละลายค่ะ และสามารถคืนสู่สภาพเดิมได้เมื่อเย็นตัวลงค่ะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของโพลีสไตรีนนะคะ อย่างภาชนะในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่น ถ้วย จาน กล่องโฟมใส่อาหาร กล่องใส่ซีดี ไม้แขวนเสื้อที่มีพลาสติกหุ้มอะค่ะ หรือไม่ก็ไม้แขวนเสื้อที่เป็นพลาสติกค่ะ ไม้บรรทัด เน้นย้ำนะคะว่าที่เป็นพลาสติก แผงสวิตช์ไฟ ฉนวน กันความร้อน ถาดไข่ ถาดไข่สีดำๆที่เป็นพลาสติกอะค่ะ เป็นต้น ในส่วนนี้ จะมี ส่วนมาก พลาสติกที่เป็น PS อะค่ะ ส่วนมากจะมีลักษณะที่แข็ง และมันวาวค่ะ แต่มีข้อเสียคือมันเปราะและแตกหักง่ายค่ะ และนี่ก็คือสรุปที่เราสรุปได้จากโพลีสไตรีนนะคะ ขอบคุณค่ะ